สามโตเนาะเป็นหางน้อยๆแล้วก็น่าฮักเนาะทุกคนเป็น ก่อนไปรับชมคลิปฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพราะการกดแชร์กดติดตามขอท่านสามารถช่วยเหลือคนยากจนได้เพราะ สิบเปอร์เซ็นต์ รายได้จาก YouTube จะบริจาคให้คนยากจนในทุกๆเดือนขอขอบใจสบายดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมีเปียอาคาโก มื้อนี้เปียพาทุกคนมาตัดแขมเด้อแล้วก็มาพร้อมกับ พ่อแล้วก็แม่เนาะพ่อเพิ่นกำลังตัดอยู่เนาะแล้วก็พอดีมาฮอดตอนนี้เนาะแล้วก็นุ่งเสื้องามๆที่อีแม่ผลิตให้เปียเนาะเนื่องจากว่าเสื้อแบบมีขนหั่นน่ะเวลาเฮานุ่งมาแล้วมันอ่าจิติดจิติดดอกแขมหั่นน่ะดอกของแขมหั่นเนาะแล้วก็คันก็เลยอีแม่ก็เลยผลิตเสื้อ
有好多头，那我你们两呢？我出来呀，这个是，
แบบนี้ให้เปียเลยเนาะทุกคน
我出让我们现在这种啊。
เป็นแนวใดทุกคนสามารถติดตามหาชมได้เลยจ้า ในขณะที่เปียตัดแขมอยู่เนาะเจอตัวหนู คืออยู่มีหางหนูเนาะเป็นหางเลยเนาะทุกคนแต่ว่าออกไปแล้วหนึ่งโตเนาะอันนี้มีหนูเลยบ่แน่ใจว่า <laughs> ออกไปแล้วสองโต นี่นี่ยังมีอีกตัวนึง ออกไปแล้วสองตัวเนาะทุกคนโอ้ยมีหลายตัวเติบเนาะทุกคน นี่อันนี้เป็นหูนี่มีหนูเด้อเด้เด้เด้หนูน้อย น่าฮักแท้เนาะทุกคน แต่ว่าเปียก็จิปล่อยคือเก่าเนาะจิเอาไปเลี้ยงก็แบบ เอาไปบ่ได้หั้นนะแต่ว่าที่เอาหางมานี่เพื่อยัดไทยให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะนี่กำลังนอนอุ่นอยู่เลย <laughs> โอ้ยยังมีอีกสองตัวอยู่ไหนเนาะทุกคน นี่นี่เป็นตาฮักเลย นี่ นี่ทุกคนออกมาแล้วนี่นี่นี่ <laughs> แม่มันไปซอกกินเนาะเหลือแต่ลูกเอ้ยเอ้ยสามตัวทุกคนสามตัวเนาะเป็นหางน้อยๆแล้วก็น่าฮักเนาะทุกคนเป็นหางจังซี่เนาะ นี่ เอาอันนะใบเข็มกับดอกเข็มเนาะอ่าเฮ็ดเป็นแบบมุนๆแล้วก็ให้เฮ็ดเป็นหางเลยเนาะ แต่ว่าลูกมันก็ใหญ่เติมเนาะทุกคนแต่ว่าหนูนี่ยาวซ้ำนี่บ่สิออกจากหางเทื่อเนาะ แต่ว่ามื้อนี้เปียมาเห็น ก่อนก็เลยว่าจะได้ออกแล้วเนาะนี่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  อู้นอนอุ้มกันอยู่เลยนี่ ที่จริงก็อยากเอาไปเลี้ยงเนาะแต่ว่าบ่ฮู้ว่าจิเซาอยู่บ่อนใด <laughs> ก็เลยว่าจิปล่อยอยู่ป่านี่แหละเนาะทุกคน นี่มันบ่สิย่างเฮาเลยทุกคนนี่ นี่นี่ เอ้ยสองตัว <laughs> ตัวหนึ่งจีออกหิวลมนี่นี่จีปล่อยแล้วเนาะทุกคน นี่นี่ไปแล้ว โอเคนี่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 เนี่ยซ้ำนี่เขาปล่อยก็ได้เนาะทุกคนมันก็บ่ตายแบบ สัตว์ป่านี่นะมันก็สั่งซ้อหากินเนาะนี่ไปแล้ว ทุกคนตอนนี้เปียก็ได้มาใจแขมเนาะมีแดดน้อยหนึ่งตอนนี้นะแบบเปียมาแต่เช้าๆเนาะแล้วก็มาตัด มาตัดได้ครึ่งหนึ่งแล้วทุกคนได้ครึ่งหนึ่งแล้วเนาะแต่ว่าครึ่งหนึ่งนั้นยัง ยังบ่ได้ตัดเทื่อเนาะมีแต่ว่าคันทันตัดแล้วก็ตอนแรงใจแขมอันนี้หมดแล้วก็จีตัดเนาะ แต่ว่ามันหลายเนาะทุกคนยันบ่หมดอันนี้แน่แล้วก็อยู่เทิงอยู่เทิงแน่เนาะเอาไว้บนโฮมจีใจแนวนี้เนาะทุกคนจีใจแนวนี้แล้วก็จีขายกิโลละสองพัน สองพันห้าซื่อๆเนาะแบบ เอ่อแบบ คันว่าเฮาฟักดอกออกก็แพงน้อยนึงเนาะแต่ว่ามื้อนี้แดดอ่าแดดมีน้อยหั่นน่ะย่านว่าบ่ทันฟักก็เลยว่า จีจีใจแนวนี้แล้วก็ขายตัวดิบเลยเนาะ มื้อนี้เปียมาตัดแขมกับ สุดหล่อของเปียก็คือพอนี่เนาะทุกคนแล้วก็อีแม่อีแม่แท้ทุกคนเคยเห็นหลายเทื่อเนาะแต่ว่าอีพอนี่ทุกคนน่ะนะจะบ่เคยเห็นเนาะบ่ค่อยได้เคยเห็นเพราะว่าอ่าอีพอก็แบบ ทุกมื้อหั่นน่ะเราไปเฮ็ดเวียกของอีพอเนาะแล้วก็อีแม่แท้เปียกับอีแม่เนี่ยแบบเฮ็ดเวียกอันเดียวกันได้หั่นน่ะแต่ว่าอีพอนี่เฮ็ดเวียกหนักหลายเนาะก็เลยว่าบ่ได้พาพอเข้ากล้องเนาะแต่ว่ามื้อนี้โอกาสดีเนาะก็เลยว่าได้พาพอมาเข้ากล้องนำเนาะทุกคนแล้วก็ อ่าเปียเป็นหยังจังมื้อนี้จึงได้มาตัดเข็มเนาะคำตอบตัวนี้เปียจะบ่ตอบเนาะเปียสิให้อีพอเป็นผู้ตอบเนาะว่าเป็นหยังคือว่าต้องมาตัดเข็มเนาะ <laughs> อะดะ อากาเดผายิงเลยเชื่อได้เลยไม่เยอะจ้ะ เว้าภาษาลาวก็ได้อีพอก็ฮู้ภาษาลาวเด้อแต่ว่าอีพอบ่ได้เรียนหนังสือก็เลยเว้าบ่ค่อยแจ้งแต่ก็บ่ว่ากันเนาะทุกคน
เงยเนี่ยพงเงยเนี่ยจะเดือพี่ อาจีจียูจะ เรื่อง
ลาวตัวบ่บาดะ
<laughs>
อีพอมาตัดแขนไม่หยัง
ตาแข็งก็หอยละดุตาแข็งก็ตาแข็งเนาะ ตาแข็งเนี่ย มือหนึ่งได้สี่สาวพันสูงสูงก็แสนหนึ่ง ต่อคน ต่อเมื่อ สนองผู้ลัวเฮียง
哎，那全那个眼睛
ลูกก็สามสี่คนเนี่ย
点了面，在讲中东西。
คนหนึ่งโจ้เลยมาแล้วยามสาม สามคนก็ อาทิตย์หนึ่งก็ได้แต่ เจ็ดแปดแสนตัวนี้สองผู้เมียตาก็สนองฮือลูกผู้หนึ่งสองสามแสนก็ไม่ไป
ดังที่อีพอเว้าแล้วเนาะแบบว่าที่เปียต้องมาตัดแขมที่ครอบครัวเปียต้องมาตัดแขมก็ย้อนว่าบ่มีเงินจ่ายเนาะหลักๆก็คือบ่มีเงินอ่ะนะจีส่งให้ลูกเรียนหนังสือเนาะเปียเองก็จบมาแล้วแต่ว่ายังบ่ได้เฮ็ดเวียกหยังเนาะอยู่ละล่าอยู่นำพ่อนำแม่เนาะก็เลยว่า พ่อแม่เฮ็ดหยังเปียก็แบบช่วยได้เล็กๆน้อยๆเนาะเปียก็แบบบ่บ่ค่อยมีแฮงช่วยหลายหั้นน่ะเปียเฮ็ดหยังก็บ่เป็นแต่ก็เรียนไปนำเพิ่นเนาะแล้วก็ อ่าหลักๆที่พ่อแม่หาเงินก็คือส่งน้องชายน้องสาวเรียนเนาะในตอนนี้แล้วก็ อ่าที่ขาดบ่ได้ก็คือซื้อเกลือซื้อแป้งนัวแล้วก็ซื้อแฟบเนาะทุกอย่างก็บ่มีรายรับอีหยังเนาะนอกจากแขมเนาะในส่วนนี้แล้วก็ อ่ามื้อนี้ก็ มาช่วยมาช่วยตัดแขมนำพ่อแม่เนาะแล้วก็ตอนยังน้อยเปียเองก็ตัดแขมคือกันเนาะแต่ว่าเรียนจบมาเปียก็ได้ตัดแขมคือเก่าเนาะย้อนว่าเปียไปไสบ่ได้เนาะนอกจากอยู่นำพ่อแม่เนาะทุกคน
我录。
ตอนนี้ก็ได้เวลาได้กินข้าวแล้วเนาะกินข้าวอยู่ป่าบ่มีหยังกิน อ่า เผาผักกาดเนาะ แล้วก็อันนี้แม่นยอดกล้วยป่าเด้อทุกคนเนาะ ผู้ใดบ่เคยกินก็เฮ็ดกินได้เนาะแบบ มันแซ่บหั้นน่ะ หอมหอมเนาะเอาใบตอง อันนี้เอามาแต่เฮือน อันนี้ก็เอามาแต่เฮือน อันนี้มกไข่เนาะเอามาแต่เฮือน มาเด้อกินข้าวนำกันจ้า ตอนนี้ก็ใจแข็งหมดแล้วเนาะน่าจะได้สี่เป่าเนาะสี่เป่าใหญ่ อีแม่กำลังใช้อยู่เป่าอยู่เนาะแต่ว่าเปียจีเปตัวนี้ออกไปไว้อยู่ทางรถเนาะเพราะว่าเปียมาตัดแขมอยู่เทิงทางเนาะ แล้วก็ ต่อไป เปียก็ยังจะได้ไปตัดแขมอีกเนาะเพราะว่าพ่อนี่กำลังตัดอยู่เนาะแต่ว่าอันน่ะเปียนี่ใส่เป่าแล้วก็จีเปอันนี้ออกไปแล้วก็จีไปซุยอีพ่อตัดแขมเนาะ สบายดีตอนเช้าทุกคนเนาะเป็นจังไดอากาศทางทุกคนอยู่ดีบ่เนาะมื้อนี้อากาศอยู่บ้านเปียดีหลายเด้อทุกคนเนาะแบบเต็มแต่ทะเลหมอกหั้นน่ะแต่ว่าตอนนี้ขึ้นมาฮอดอยู่เฮือนเปียหมดแล้วทุกคนแบบบ่เห็นหยังหั้นน่ะแต่ว่าตอนสวยน่าจะมีแดดเนาะนี่เดี๋ยวเปียสิพาทุกคนเบิ่งเด้อ นี่ทุกคนแบบ มืดเลยขนาดแบบบ่เห็นหยังเลยเนาะแต่ว่าอ่าจักหน่อยก็น่าจะมีแดดเนาะแบบคือมื้อวานนี้เปียก็ได้พาทุกคนไปตัดแขมเนาะแต่ว่าเปียบ่ได้พาทุกคนเบิ่งในการไขแขมเนาะเนื่องจากว่าแบตเตอรี่ของเปียหมดก่อนเนาะมื้อวานนี้สั่งพ่อลูกเฮาได้ร้อยกิโลเนาะร้อยกิโลกรัมเนาะสำหรับแขมแล้วก็เป็นจำนวนเงินได้ สองแสนห้าเนาะอีพอดีใจหลายเนาะจะได้มีเงินให้อ่าน้องชายไปเรียนอาทิตย์หน้าเนาะ <laughs> อีพอกับเกียมไว้เนาะเปียอยู่เฮือนเปียบ่ได้จักกีบเนาะ เปียบ่ได้พาทุกคนเบิ่งก็เนื่องจากว่าอยู่บ้านเปียเนาะเอ่อไฟดับเนาะแล้วก็แบต โทรศัพท์เปียก็หมดเนาะก็เลยว่าบ่บ่ได้ถ่ายให้ทุกคนได้เห็นในการไขแขมของเฮาเนาะแต่ก็บ่เป็นหยังเด้อทุกคนเนาะคืออันน่ะก็ดีใจเนาะก่อนนอนเปียไปจับ power bank แล้วก็มีไฟประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะฉะนั้นเปียก็เอาโทรศัพท์มาซัก power bank เนาะก็เลยว่าตอนเช้านี้ได้มาลมนำทุกคนเนาะคันบ่ซั้นนี่บ่ได้ลมนำทุกคนเลยเนาะบ่ฮู้ว่าไฟฟ้านี่ย้อนสาเหตุอีหยังเนาะเขาจังบ่เปิดให้มาทางนี้เนาะดับตั้งแต่มื้อวานนี้จนฮอดปัจจุบันไฟบ่มาเลยเนาะอยู่บ้านเปียน่ะ น่าจะมีอันใดอันหนึ่งเกิดขึ้นเนาะทุกคน คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนเด้อฝากทุกคนกดไลค์แล้วก็กดแชร์กดติดตามให้สาวเปียเด้เนาะเพื่อให้กำลังใจเปียในการเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะทุกคนขอบใจหลายๆเด้อที่ติดตามรับชมเปียมาตลอดเนาะพบกันในคลิปต่อไปบ๊ายบายเด้อทุกคน